สวัสดีจ้า วันนี้ช่อง Freestyle by ken จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่พบในโคหลังคลอด จะมีโรคอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยจ้า 1. โคล้มหลังคลอด หลังจากคลอดลูก แม่โคอาจจะลุกไม่ขึ้น เพราะสองขาหลังเป็นอัมพาต สาเหตุ เนื่องจากขนาดมดลูกมีการขยายอย่างมากในช่องเชิงกราน มีผลให้เกิดการบาดเจ็บของเอ็นเส้นประสาท และกล้ามเนื้อในบริเวณใกล้เคียง มักเกิดในโคที่คลอดยาก และล้มนาน เป็นเวลานานขณะคลอด อาการ แม่โคจะนอนลุกไม่ขึ้น แต่ยังคงกินน้ำ อาหาร ขับถ่ายปกติ การแก้ไข ต้องปรึกษาสัตวแพทย์ ซึ่งผลในการรักษาไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงและความบาดเจ็บของโค โดยเฉพาะหากเกิดการบาดเจ็บที่เส้นประสาท หากรักษาไประยะแล้ว อาการไม่ดีขึ้น อาจจะต้องตัดทิ้ง 2. มดลูกทะลัก สาเหตุเกิดจากระดับแคลเซียมในเลือดต่ำ มักพบในโคที่กำลังไม่พอ แล้วเบ่งอย่างมากจนมดลูกปลิ้นทะลักออกมา อาการโดยทั่วไป โคจะเบ่งมากและเห็นมดลูกทะลักออกมา ความรุนแรงขึ้นกับขนาดของมดลูกที่ทะลัก และระยะเวลาที่ทิ้งไว้ก่อนทำการแก้ไข ส่วนใหญ่เมื่อมดลูกทะลักโคมักจะนอน ทำให้ส่วนของมดลูกตกอยู่บนพื้น หากมีการฉีกขาดของเส้นเลือดด้วยจะทำให้เลือดออกมาก มีผลทำให้โคตายได้ ถ้าทิ้งมดลูกให้ทะลักเป็นเวลานาน จะทำให้เลือดคั่งที่มดลูก มีผลให้ผนังมดลูกบวมใหญ่ขึ้น ดันกลับยาก และอาจเกิดเนื้อตายหรือบาดแผลที่มดลูกได้ สำหรับการแก้ไขเจ้าของควรจะช่วยด้วย โดยการพยายามไม่ให้มดลูก ส่วนที่ทะลักสกปรกหรือชอกช้ำมากขึ้น โดยไล่วัวให้ยืนขึ้น แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆ ครั้ง จากนั้นลองดันจับดูถ้าทำได้ แต่หากทำไม่ได้ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์หรือสัตวบาลทันที 3. รกค้าง สาเหตุเกิดจากการให้อาหารวัวขณะตั้งท้องไม่สมบูรณ์ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อราที่รกหลังคลอด สภาพการคลอดที่ผิดปกติต่างๆ สภาพทางอารมณ์ของแม่โค เช่น ตกใจหรือเครียดมากๆหลังคลอด ก็ทำให้รกค้างได้ สำหรับอาการของรกค้าง โคมักจะเบ่งบ่อยๆ กระวนกระวาย ไม่ค่อยกินอาหาร บางตัวอาจมีไข้ หรือเราอาจจะสังเกตเห็นว่าจะมีรกห้อยออกมา หรือโผล่ออกมาให้เห็นเวลาที่โคนอน ถ้าเลย 24 ชั่วโมงหลังคลอดแล้ว รกยังไม่ออก ให้รีบแจ้งสัตวแพทย์ทันที 4. ไข้น้ำนม อัมพฤกษ์หลังคลอด สาเหตุเกิดจากระดับแคลเซียมในเลือดต่ำกว่าปกติ ส่วนใหญ่มักเกิดกับแม่โคที่สูญเสียแคลเซียมทางน้ำนมอย่างมาก จนร่างกายปรับตัวไม่ทัน อาจเกิดจากต่อมที่ควบคุมการใช้แคลเซียมในร่างกายทำงานไม่ปกติ และสาเหตุที่ชักนำให้สัตว์เป็นโรคนี้ได้ง่าย ก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายและสิ่งแวดล้อม เช่น การคลอดลูก การเปลี่ยนอากาศ หรือการอดอาหารกระทันหันก็เป็นได้ อาการในระยะที่ 1 โคจะแสดงอาการตื่นเต้น กล้ามเนื้อสั่น เห็นได้ชัดเจนเวลายืน ไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากกินอาหาร เคี้ยวฟัน บางตัวจะชัก ต่อมาขาหลังจะแข็งตัว เดินโซเซและล้มลงนอน ระยะที่ 2 โคจะล้ม นอนบนหน้าอก ซึมลงมาก ลุกไม่ขึ้น ตัวเย็น นัยน์ตาค้างและแห้ง ปากและจมูกแห้ง ระยะที่ 3 โคจะนอนตะแคงเกือบหมดความรู้สึก ชีพจรอ่อนมาก หัวใจเต้นเร็วมาก ถึง 120 ครั้งต่อนาที มักมีอาการท้องอืดร่วมด้วย ถ้าถึงระยะนี้ยังไม่ได้รับการรักษา สัตว์อาจจะตายได้